ผมจะมาบอกทุกคนว่าคือตอนนี้คือเปิดกลุ่ม EP ที่ 6 แล้วนะครับ เปิดกลุ่ม EP ที่ 6 แล้วให้ช่วยกดแชร์กดไลค์หน่อยได้ไหม แต่ละบ้านไปไหนกันหมดครับบ้าน AB บ้านแฟนเข้ามาเสวนากันนะครับ วันนี้จะมี2 part part แรกจะเป็นการพูด part แรกจะเป็นการพูดเกี่ยวกับ การบริหารจัดการวงหมอลำขนาดใหญ่ ในปัจจุบัน เราก็อาจจะได้เล่าถึง พื้นฐานหรือเล่าถึงจุดเริ่มต้นที่มันเป็นรากเหง้าของการเป็นวงหมอลำจริงๆแล้วก็ มาจนถึงปัจจุบัน ว่ามันต้องทำยังไง นะครับในสำหรับมุมของผม แต่จริงๆ มันเป็นอย่างเสียครับทุกคน คือ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ การจัดการวงหมอลำเนี่ยการดูแลเนี่ยมันปกครองกันด้วยเซน มันจัดการกันด้วยเซน นะครับ แล้วก็ part ที่2นี้จะพูดถึงการคิดงานโชว์และการจัดการแฟนคลับ จริงๆมันก็บ่ได้เป็นเชิงการเอาความรู้ความสามารถ ที่มากมายมาหรอกครับ แต่มันเหมือน เขาที่ได้รับการเชิญมาเนี่ยเพื่อนอาจสิมองว่าเราก็คือหนึ่งในคนที่ มีความสำเร็จกับเส้นทางสายนี้เนาะ ซึ่งผมกับบริเวณนักวิชาการผมเป็นหมอลำโดยแท้ คืออยู่กับ วงจรของการเป็นหมอลำอย่างสิไหมครับ ก็อาจจะเป็นการแชร์ประสบการณ์มากกว่า จะเป็นการแชร์ประสบการณ์มากกว่า การเล่าให้ฟัง เล่าให้ฟัง ก็ถอดเอา ประสบการณ์และชีวิตจริง ที่ได้ประสบพบเจอมาเรียบเรียงเป็นภาษา วิชาการ นิดหนึ่ง รอในกลุ่มแล้วค่ะขอบพระคุณครับแม่ศรีนวลสวัสดีครับแม่เข้ากลุ่มหรือยังครับ แม่ชวนพี่ๆเพื่อนๆกลุ่มเราเข้ากลุ่มหน่อยนะครับ รอบที่แล้วไม่เห็นหลายคนเลย รอบที่แล้วไม่เห็นหลายคนเลยเข้ากลุ่มเด้อแม่ไปสะกิดเลย เอารีบเข้าแล้วก็ไอ งาน meeting fan meet แอนอรดีอะครับวันที่6ซึ่งจริงๆแล้วก็จะเป็นหลายงานนะทุกคนจริงๆแล้วก็จะเป็นหลายงานคืองาน grand opening โรงแรมด้วยครับ grand opening คาเฟ่ห้องประชุมแล้วก็ครบรอบ2ปีโรงแรม The Boss Green Hotel นะครับแล้วก็เป็นงานวันเกิดคุณแอนซึ่ง ธงที่เราตั้งก็คือเป็นแฟนมีตให้แอน ได้มีโอกาสทำกิจกรรมร่วมกับแฟนคลับกระชับมิตรจังสิไหมครับคือ ได้มีความแบบสนิทใกล้ชิดกันนะฮะแล้วก็มันเป็นวันสำคัญหลายคนบอกว่าหากแอนอรดีวันนั้นต้องปรากฏตัวและต้องมาแสดงออกถึงความรักความจริงใจที่มีต่อกันนะครับตอนนี้เหลืออยู่100ที่นั่งครับเราเปิดจำกัดแค่300ที่นั่ง ก็คือไม่คือทุกคนที่จะมาเข้าร่วมงานนี่ต้องจองก่อน ต้องจองก่อนนะครับไม่ใช่มาวันมือนั่นบ่แม่นว่ามาเราไม่มีที่เข้าแล้วจะนอยนะเพราะว่าไม่ได้จองเราคือพื้นที่เราคือการจัดงานเนี่ยเราจะเซตทุกอย่างให้พอเหมาะกับจำนวนคน300คนพื้นที่การต้อนรับเอียงต่างๆนะครับ พื้นที่การต้อนรับอะไรต่างๆเราจะเพื่อคนที่จองซึ่ง นะฮะด้วยพื้นที่นะครับ เอาแบบว่าให้มันอบอุ่นและดูแลทั่วถึงเนี่ย300คนเท่านั้นฉะนั้นบ่อยากให้ทุกคนพลาด เห็นบอกว่าแฟนคลับแอนอรดีมีเป็นแสนเป็นล้านเนี่ย300คนใครจะเป็นหนึ่งใน300นะครับก็ไปที่เพจซื้อตั๋ว AB Story ใช่ไหมครับที่หน้าเพจผมก็มีการแชร์อยู่เพจแอนก็มีการแชร์อยู่นะฮะบัตร 1,290 หรือ 99 ไม่แน่ใจ 1,290 นะฮะได้เสื้อ1ตัวและเสื้อก็จะมี เสื้อแฟนมีตก็จะมีเฉพาะคนที่ ซื้อบัตรเข้าไปเท่านั้นนะครับที่เข้าร่วมงานเท่านั้นไม่ได้สั่งมาเผื่อ ไม่ได้เอามาขายโมได้เอามาขายเด้อ ในเบื้องต้นแบบนี้นะครับ คือนอยกับ Facebook ที่มันยกเลิกให้ใช้ฟิลเตอร์ แล้วพอไม่ใช้ฟิลเตอร์แล้วก็ขาดความมั่นใจ อ๋อคือลิงก์ที่ผมปักหมุดตอนนี้อะฮะมันเป็นลิงก์กลุ่มปิด EP 6 ใจเกินร้อยวันที่ 12 นี้ นะครับก็มีน้องกีตาร์นิพาพรนะครับวันแม่วันแม่ ไลฟ์สดกลุ่มปิดใจเกินร้อยวันแม่อันนี้คือคนละงานนะ อันนี้ร้อยเท่าไหร่124 บาทอันนี้คือที่ผมปักหมุดอยู่ตอนนี้นะครับก็คือ124 บาท EP ที่ 6หมอลำใจเกินร้อยรับเชิญน้องกีตาร์นิพาพร นะครับส่วนงานของแอนอรดีวันเกิด meeting เนี่ย fan meet ของแอนเนี่ยครับ ก็น่าจะเป็น fan meet ครั้งแรกของแอนด้วยนะพูดถึงที่เป็น เดี่ยวๆนะฮะเป็นวันสำคัญแล้วก็มันสำคัญหลายอย่างนะทุกคนเป็นวันครบรอบ2 ปีของการเปิดให้บริการโรงแรมนะครับแล้วเราก็จะ grand opening พร้อมๆกันกับ การเปิดคาเฟ่ restaurant มาลองเดอร์นะครับเป็นคาเฟ่และร้านอาหารด้วยนะครับไม่ใช่แค่คาเฟ่เฉย นะครับ มีคาเฟ่มีอาหารมีเครื่องดื่มมีบาร์มีไวน์มีอย่างสีนะครับแต่ก็จะเปิดก่อนนะเปิดก่อนวันที่6แต่ว่าเราจะ grand opening วันเดียวกันเลยแบบอย่างเป็นทางการก็คือ วันเกิดของคุณแอนนะครับแล้วทีนี้ก็ grand opening ห้องประชุมด้วยเราก็จะได้มาสัมผัสนะทุกคนวันนั้นก็จะได้ถ่ายภาพถ่ายอะไรกันนะซึ่ง ธงที่เราตั้งก็คืออยากให้ทุกคนได้ มีโอกาสได้ ทำกิจกรรมร่วมกันนะครับเปิดอกเปิดใจกันในวันนั้นนะฮะแอนอรดีเดอร์ หมายถึงผมเนี่ยเป็นผู้อำนวยการ <laughs> ผมจะเป็นผู้ support ทุกๆคนนะ support ทั้งศิลปินแล้วก็ support แฟนคลับนะวันนั้นนะครับผมก็จะทำหน้าที่เป็น staff นะทุกคน สำหรับตัวนี้นะฮะบัตร 1,299 เหลืออยู่แค่100ที่นั่งนะครับ ไม่มีการจองหน้างานไม่มี walk in บ่แม่นว่า คือบางคนด้วยความแบบว่าไม่เข้าใจอะเนาะเห็นเราประกาศโพสต์งานอย่างนี้พอถึงวันมาเลยโดยที่ไม่ได้จองไว้ซึ่งเราก็ อยากจะบอกว่าคือเราจำกัดแค่300คนนะฮะจำกัด300คน EP ที่6มาแล้วครับผม เดี๋ยวผมปักหมุดให้ในไลฟ์นี้เลยใครจะเข้าไปปูเสื่อรอก็ ไปตอนนี้ได้นะครับ ขอบคุณมากครับ เติมชาเขียวก่อน เติมความหวานให้กับชีวิตก่อน ขาดหวานไม่ได้ครับ เดี๋ยวเบาหวานกำเริบ หน้าก็จะอุ้มๆหน่อยนะครับทุกคนนอนดึก สวัสดีครับ สวัสดีครับผม เริ่มกินชาเขียวบ่อยแต่ยังไม่ได้บอกว่าติดชาเขียวนะครับ แต่เริ่มกินบ่อยเริ่มมีความรู้สึกว่า ขอชาเขียวหน่อยอะไรประมาณนี้ ตื่นเช้ามาก่อนที่เราจะทำอะไรใดๆเลยเนี่ยฮะ น้ำ บางทีคือต้องมีน้ำไว้หัวเตียง คือก่อนนอนเนี่ยฮะผมจะมีน้ำอยู่ขวดหนึ่งก็กินก่อนนอนไปครึ่งหนึ่งนะฮะแล้วตื่นเช้ามารู้สึกตัวปุ๊บคือหยิบน้ำมาเลย ครึ่งหนึ่งที่เหลือในขวดนะฮะ หลังจากนั้นค่อยทำภารกิจแล้วระบบต่างๆมันจะรันไปเลยครับทั้งระบบขับถ่ายทั้งอะไรต่างๆนะเพราะพอเขากินก่อนนอนแล้วเป็นว่าแต่บางคนไม่ค่อยชอบดื่มน้ำก่อนนอนนะครับเพราะว่า จะรู้สึกแบบดึกๆมาจะปวดฉี่ใช่ไหมครับแต่ของผมไม่เป็นแบบนั้น กินน้ำก่อนนอนแต่ผมกลางคืนผมบ่ปวดฉี่ไม่ค่อยคือตื่นทีเดียวเลย แล้วก็ ตื่นเช้ามารู้สึกตัวปุ๊บ เราหยิบน้ำที่มันเหลือจากที่เรากินก่อนนอนใช่ไหมครับอีกครึ่งหนึ่ง กินแล้วทุกอย่างมันจะรันไปอัตโนมัติเลยครับมันสิแบบระบบขับถ่ายมันจะรู้สึกปวดฉี่ปวดอะไรประมาณนี้ แล้วมันเท่ากับเสด็จตึกลุกขึ้นมา ทำภารกิจแล้วก็อาบน้ำอาบท่านะแล้วข้าวก็ยังไม่หิวตอนเช้านี่ก็อาจจะเติมอะไรแบบนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยฮะ แต่ก็ต้องกินนะอาหารเช้าก็เป็นสำคัญ แต่ของผมเดี๋ยวนี้ <laughs> หนักมื้อเย็น แต่ไม่แนะนำนะสำหรับคนที่ควบคุมอาหารแต่ว่าของผมก็เป็นคนแบบ คือเราทำงานเหนื่อยเนาะบางที บางเทื่อแบบ อาจจะไม่ได้ใช้แรงกายที่มันหนักมากมายแต่ว่า ใส่สมองใส่ความคิดอย่างสิไหมครับคือสมองนี่คิดอยู่ตลอดหมุนอยู่ตลอด ในระบบสมองนี่คือมันเหมือนมันต้องหมุนมันต้องเคลื่อนไหวอะไรประมาณนี้อยู่ตลอดนะครับ มันก็เลยแบบทำให้เรารู้สึกแบบ พอเหนื่อยๆมาเครียดๆมานี่ก็ การกินคือการฮีลใจที่ดีที่สุด <laughs> โดยเฉพาะกินของอร่อยอร่อย เดี๋ยวผมรอเข้าภาคบ่ายครับผมวันนี้ยังอยู่อุบลอยู่นะครับ น่าจะเสร็จคืนนี้ คืนนี้จะมีการประเมินน้องๆที่เข้าค่ายเขาเรียกเข้าค่ายไหมครับเข้าอบรม จะมีการประเมินนะครับก็น่าจะ 2-3 ทุ่มนะครับเสร็จภารกิจต่างๆก็ถ้าเหนื่อยก็จะกลับเลย ถ้าเหนื่อยก็จะนอนนี่ก่อน ถ้าไม่เหนื่อยก็จะกลับเลยเพราะว่ามาคนเดียว คือนอยกับ Facebook ที่มันยกเลิกให้ใช้ฟิลเตอร์ แล้วพอไม่ใช้ฟิลเตอร์แล้วก็ขาดความมั่นใจ อ๋อคือลิงก์ที่ผมปักหมุดตอนนี้อะฮะมันเป็นลิงก์กลุ่มปิด EP 6 ใจเกินร้อยวันที่ 12 นี้ นะครับก็มีน้องกีตาร์นิพาพรนะครับวันแม่วันแม่ ไลฟ์สดกลุ่มปิดใจเกินร้อยวันแม่อันนี้คือคนละงานนะ อันนี้ร้อยเท่าไหร่124 บาทอันนี้ คือที่ผมปักหมุดอยู่ตอนนี้นะครับก็คือ124 บาท EP ที่ 6หมอลำใจเกินร้อยรับเชิญน้องกีตาร์นิพาพร นะครับส่วนงานของแอนอรดีวันเกิด meeting เนี่ย fan meet ของแอนเนี่ยครับ ก็น่าจะเป็น fan meet ครั้งแรกของแอนด้วยนะพูดถึงที่เป็น เดี่ยวๆนะฮะเป็นวันสำคัญแล้วก็มันสำคัญหลายอย่างนะทุกคนเป็นวันครบรอบ2 ปีของการเปิดให้บริการโรงแรมนะครับแล้วเราก็จะ grand opening พร้อมๆกันกับ การเปิดคาเฟ่ restaurant มาลองเดอร์นะครับเป็นคาเฟ่และร้านอาหารด้วยนะครับไม่ใช่แค่คาเฟ่เฉย นะครับ มีคาเฟ่มีอาหารมีเครื่องดื่มมีบาร์มีไวน์มีอย่างสี่นะครับแต่ก็จะเปิดก่อนนะเปิดก่อนวันที่6แต่ว่าเราจะ grand opening วันเดียวกันเลยแบบอย่างเป็นทางการก็คือ วันเกิดของคุณแอนนะครับแล้วทีนี้ก็ grand opening ห้องประชุมด้วยเราก็จะได้มาสัมผัสนะทุกคนวันนั้นก็จะได้ถ่ายภาพถ่ายอะไรกันนะซึ่ง ธงที่เราตั้งก็คืออยากให้ทุกคนได้ มีโอกาสได้ ทำกิจกรรมร่วมกันนะครับเปิดอกเปิดใจกันในวันนั้นนะฮะแอนอรดีเดอร์ หมายถึงผมเนี่ยเป็นผู้อำนวยการ <laughs> ผมจะเป็นผู้ support ทุกๆคนนะ support ทั้งศิลปินแล้วก็ support แฟนคลับนะวันนั้นนะครับผมก็จะทำหน้าที่เป็น staff นะทุกคน สำหรับตัวนี้นะฮะบัตร 1,299 เหลืออยู่แค่100ที่นั่งนะครับ ไม่มีการจองหน้างานไม่มี walk in บ่แม่นว่า คือบางคนด้วยความแบบว่าไม่เข้าใจอะเนาะเห็นเราประกาศโพสต์งานอย่างนี้พอถึงวันมาเลยโดยที่ไม่ได้จองไว้ซึ่งเราก็ อยากจะบอกว่าคือเราจำกัดแค่300คนนะฮะจำกัด300คน คันเฮามาเนี่ยเฮาสิบ่มีหม่องนั่งเฮาสิบ่ได้รับการต้อนรับเนี่ยเฮาอย่าน้อยเด้เพราะว่าเรา ก็ประกาศ บอกทุกท่านแล้วว่าต้องจองก่อนเท่านั้นตอนนี้ก็เหลือแค่100นะครับ100ที่นั่ง บัตร 1,299 นี่ ผมว่าบ่แพงเลยเพราะว่าได้เสื้ออีกตัวนึง เสื้อไว้เป็นที่ระลึกนะหลายคนก็ถ้า คนที่แบบรัก เอ็นดูนะก็จะสะสมเสื้อแอนอรดี86ที่นั่งสุดท้ายจ้างานแฟนอ๋อเหลือ86ที่นั่งสุดท้ายนะ ไปที่เพจซื้อตั๋ว AB Story นะครับเพจซื้อตั๋ว AB Story นะ ไม่ไอเพจที่ผมปักหมุดอยู่ตอนนี้ก็คือบัตรกลุ่มปิดใจเกินร้อยวันที่12 124 บาทแต่ถ้าใครจะจองที่นั่งมางานแฟนมีตแอนก็คือไปที่เพจซื้อตั๋ว AB Story พิมพ์ค้นหาใน Facebook ค้นหาเพจ AB Story เพจซื้อตั๋ว AB Story นะครับ จองไปแล้ว15คนโอ้โหมากลุ่มใหญ่เลย แต่ ผู้จัดการโรงแรมก็ ดิวให้สำหรับคนที่จองโรงแรมไว้วันนั้นคือบางคนรู้ว่าจะจัดงานใช่ไหมครับ ยังไม่ได้เปิดจองที่นั่งแต่ก็จองโรงแรมไว้ก่อนฉะนั้น พี่โอก็เลยส่ง connection คนที่จองโรงแรมไว้ก็คือให้สิทธิ์ของคนที่จองโรงแรมได้เลือกที่นั่ง ตั้งแต่เริ่มที่จะเปิดขาย ทั่วไปแต่ว่าแถวนั้นโรงแรมเยอะนะครับที่พักเยอะทุกคน ที่พักเยอะ ที่พักเยอะไม่ต้องห่วง เราจะซอดแจ้งไปด้วยกัน <laughs> วันที่6โรงแรมโอ้ยเต็มตั้งแต่ยังไม่ได้เปิดขายบัตรเลยครับ แม่สิริรัตน์จันทนาสวัสดีครับแม่ก็มาใช่ไหมครับ1,290อ๋อ9 บาทนั้นให้ผม <laughs> ไม่ทุกคน300คนใช่ไหมอ่ะ290ตัดไปเป็นค่าเสื้อเนาะ ทุกคนอันนี้คืออยากให้ทุกคนมาเจอกันจริงๆนะ 1,000 บาท3คนก็300,000ศิลปิน2วงก็300,000แล้วครับเวียงนฤมลแล้วก็พี่อ้อมไม้เมืองอ่ะ แต่ก็คืออยากให้ทุกคนมาได้มาเจอกันนั่นแหละถ้าสิขายบัตร 2-3 พันอย่างสิก็คือจังแบบ มันสิแพงเนาะแต่จริงๆคือเราก็อยากให้ทุกคนมามากกว่า นะครับก็เลยแบบ ก็เอาบัตรแบบพอดีพองามผมก็คิดว่าไม่แพงเกินไปหรอกก็ได้เสื้อด้วย นะฮะมันได้แค่300ที่นั่งใช่ไหมสมมุติว่า 1,000 บาทกลมๆเนี่ย ตัด290ให้เป็นค่าเสื้อไปเนาะ 1,000 บาทเนี่ย300คนก็300,000เวียงนฤมลก็แสนกว่าพี่อ้อมก็ ใช่ไหมล่ะ แม่จะซื้อกลุ่มปิดสัก20ใบนะขอบพระคุณครับแม่ แต่วันนั้นใครจะ หยอดกระปุกให้ค่าสถานที่ก็ได้ ค่าสถานที่คือฟรี ค่าสถานที่มันเพราะมันเป็นของเราคืออยากให้ทุกคนมาเจอกันนะครับ <laughs> โอ้ยมาแหกให้แน่มือแรก แกนโอเพนนิ่งก็มาแหกให้แน่9 บาทนะให้ผมโหลด9 บาทนั้นให้ผมได้ไหม เป็นค่าสถานที่ก็ได้ ไม่เคยไปอีสานเลยค่ะดีใจจังยินดีต้อนรับนะครับแม่ครับ คุณบอยครับเด็กๆไปไหนอยู่บ้านขอนแก่นครับผมมาทำงานครับ น่าจะต้องได้เตรียมตัวแล้วแหละอีกคุยอีก10 นาที เดี๋ยวจะพาทุกคนสอดแจ้ง วันนั้นผมจะไม่ขึ้นเวทีนะแต่ผมจะอยู่หน้าเวทีกับทุกคน <laughs> ไม่มันจะเป็นคนละ feel นะอันนี้คือเราตั้งธงชัดเจนแล้วมันเป็น fan meet ของแอนอรดีนะครับ มันจะต้อง happy ทั้งศิลปินและแฟนคลับนะวัตถุประสงค์ของคำว่า fan meet คือมันตายตัวอยู่แล้ว นะครับมันก็สิก็ถือว่าเป็นครั้งแรกนะ ที่จัดเพราะว่าปีที่แล้ว สถานที่มันไม่พร้อมมันก็แค่แบบมาร่วมอวยพรวันเกิดเนาะ แล้วก็ดูเบียร์พร้อมพงษ์มีแบบเป็นโต๊ะแต่ปีนี้เราขายเป็นแบบเก้าอี้นะครับมาคนเดียวก็ได้ 1,290 รอบต่อไป meeting ABPP นะครับบัตรเท่าไหร่ก็ซื้อค่ะครับผม meeting บอยสิริชัยนะบัตร199สนใจไหม จะเป็นแต่แสบเนาะนะคอมเมนต์โอ้ยคันแขวดีนี่ยำน้ำแข็งพร้อมพูดแล้วนี่ โรงแรมเต็มยังครับเต็มแล้วครับของวันที่6ใช่ไหมครับเต็มแล้ว แต่ที่พักแถวนั้นก็เยอะนะครับทุกคน โรงแรมแถวนั้นเยอะเลย โรงแรมแถวนั้นหลายครับ อยากไปแต่ติดไหว้สารทจีนพอดีเสียดายมากๆโอ้แม่เรามาเปิดวงก็ได้ครับ ซื้อ2 บัตรพี่โอน2,600เด้อที่เหลือก็เงินทอนให้เป็นค่าสถานที่นะ <laughs> ไม่มันเราจะมาเล่าหมดไม่ได้หรอกทุกคนอย่าเพิ่งถาม ฟังในสิ่งที่ผม เฉลย เปิดเลยครับจะได้สบายใจ ยังไงนะครับเนี่ย อายคันบัตรเต็มขายกลุ่มปิดเนี่ยเด้อ เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวเราเอาตรงนี้ไปก่อน เหลืออีกแค่80กว่าที่นั่งนะทุกคน80กว่าที่นั่งนะบ่อยากให้พลาดเลย นะครับ คนรักแอนอรดีอ่ะเท่าไหร่อ่ะ เขาหลายบอแฟนคลับของแอนที่บอกว่ารักแอนอรดีเนี่ย เห็นบอกว่าเป็นหมื่นเป็นแสนใช่ไหม เป็นหมื่นเป็นแสนแม่นบ่ครับ แต่แฟนมีตครั้งแรกของแอนเนี่ยแค่300คนเราจะต้องชิงเข้ามาเป็นหนึ่งใน300นะ มันสิได้มีเทื่อต่อไป <laughs> แม่ก็ตรงว่าแม่ก็ตรงศาสตร์จีนแต่สิไหว้ก่อนมือหนึ่งยันบ่ได้ไป <laughs> เอาแม่มันไหว้ล่วงหน้าได้ยุติ อ๋อเติมนะ เอาน้ำใส่ก่อนเด้อ พร้อมโอนค่ะขอบคุณครับ เดี๋ยวอีก5 นาทีผมจะลงไลฟ์แล้วนะ ทุกคน FC แฟนคลับพี่ๆแม่ๆครับ รับเชิญนะฮะเสียงดีมากเลยไม่แพ้น้องแอมเลยนะครับ แล้วเราก็จะจัดโชว์สวยๆให้ทุกคนได้ดูนะบัตร124 บาทคงไม่แพงจนเกินไปนะ วันนี้คือเมื่อคืนนี้เปิดกลุ่มตั้งแต่เที่ยงคืนแต่ก็มีคนเข้า <laughs> เมื่อคืนเปิดกลุ่มตั้งแต่เที่ยงคืนก็มีคนเข้า100 กว่าคนแล้วนะครับคือแบบโอ้จอบข้างยี่หลี คือผมแบบ อยากมอบโล่ให้เลย ช่วยกันขายบัตรหน่อยนะครับ124 บาทแล้วก็นั่นแหละช่วยประชาสัมพันธ์งานมีตติ้งวันเกิดแอนแต่ผมคิดว่ายังไงบัตรก็เต็มครับเพราะไงนะ เครื่องดื่มก็ซื้อกินเอง <laughs> ผู้ใดอยากจอยอยากเมาซื้อมากับว่ากัน แต่ว่ามือนั้นผมก็สิเปิดบูธขายอยู่ ซื้อไว้ซื้ออีหยังมาก็ได้เด้อ <laughs> เขาให้นั่งเก้าอี้ <laughs> นั่งเก้าอี้ถือแก้วไผ่แก้วมันจังซี่แหมเป็น feel แบบเบิ่งคอนเสิร์ต อย่าเอาสาดมาปูเด้อ